สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
วันนี้เราอยู่ที่วัดบ่ออยู่ตอนนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเรากำลังจะไป
ใช่ เรากำลังจะไปที่ไหน
ท่าเรือเกาะเกร็ดค่ะ
ใช่ วันนี้เรามา K P R R on tour again and again.
Okay, and this is K P.
After getting lost for like <laughs> I don't know, so many times, here we are.
So here we are again, and then เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวเกาะเกร็ดกันเนอะวันนี้ Stay tuned, people. อ่า แล้วตอนนี้เรากำลังจะไปฝั่งตรงข้ามก็คือเกาะเกร็ดแล้วเราอยู่ตรงหน้าท่าเรือ แต่สิ่งที่น่าสนใจมากเดี๋ยว K P R อาจจะมานั่งปิกนิกกันตรงนี้
เออ อันนี้เป็นแบบสถานที่ปิกนิกอะข้างบนเป็นอะไรคะอ่าอ่า
ข้างบนเป็นสะพาน พระรามสี่ค่ะ
It's a bridge, yeah.
เป็น a bridge across the เจ้าพระยา River.
Yeah, and we are about to <laughs> go to the ferry <laughs> ferry and this is the boat or jetty นั่นเองที่เราเคยเรียนกัน
Ferry.
<laughs> นะ โอเค guys, stay tuned, be right back. แล้วตามสไตล์
นี่เดี๋ยวเราถามคุณพี่
แล้วตามสไตล์เราก็แจกโปะตลอดขึ้นโปะแล้วก็แจกโปะท้ายที่สุด ตรงนี้เป็นไม่ใช่ท่าเรือข้ามฟากแต่เป็นท่าเรือด่วนแบบเหมา
ซึ่งจะไม่มีเงินเอานะสิ เรือเหมาประมาณ ห้าร้อย บาทฉันเห็น
จริงเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะแบบกระจายตัวแล้วไปทางอื่น
เดี๋ยวเราจะเดินกลับไป <laughs> เดินกลับไปนิดนึงไปหาวัดสนามเหนือที่มันมีแบบท่าเรือเฟอร์รี่ข้ามฟากธรรมดาได้ โอเคนะ แล้วเดี๋ยว KP&RR พาไป ตามสไตล์ พวกฉันพาไปที่ไหนหลงตลอด โอเคนะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราหาเส้นทางเกาะเกร็ดจนเจอแล้ว แล้ววันนี้มดแดง อาร์ อาร์ และมดเขียว เค พี จะพาทุกคนไปเยี่ยมชมเกาะเกร็ดโดยจักรยาน
ใช่ นี่คือพาหนะของเรา อันนี้คือ transport ที่ available ที่นี่
อยากเห็น เคพี มดเขียวไหม นี่คือ เค พี มดเขียวแล้วเดี๋ยวพาทุกคนไปชมกันเกาะเกร็ด
ใช่ แต่เราไม่ so if you want to you know pay a visit here, we don't recommend bringing
A lot.
a lot of belongings, right, like this, because you know
Just bring your money and then that's it, okay?
yeah.
And then we will see you. Bye.
ย้อนยุคเป็นของฝากเกาะเกร็ดนะครับ ข้างล่างจะมีอะไรบ้าง มีหมากฝรั่งมะนาวดองไข่นกกระทาสมอบ๊วยจิงจากิมจ้อมะนาวดองช็อกโกแลตจัตบอลบ๊วยสี่รสเกมบะไดงูตุ๊กตาบาร์บี้ท็อฟฟี่มาลาขนมไผ่ขนมโกต้มตับ
อยากดูตุ๊กตาบาร์บี้คุณลุงอ่ะ
ขอบคุณครับ นั่นไงตุ๊กตาข้างหน้าน้องนะตุ๊กตาบาร์บี้ริมไทยไปลูก
อ๋อ
สมัยน้องเป็นเด็ก
เข้าใจ ตุ๊กตาบาร์บี้
สมัยน้องนี่สมัยเราเป็นเด็กนี่เราจะมีเขียนหนังสืออย่างเดียวแต่น้องนี่เป็นมึงปึ้งเลยใช่ไหม
ใช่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 
ตุ๊กตาบาร์บี้อ่า ซื้อให้น้องสักแผ่นเดียวลูกสิบบาทเองครับผม
ขอบคุณนะค
ขอบคุณนะครับคุณ
ครับขอบคุณครับขอให้โชคดี
ะ
ลุง
สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะครับ
เค พี มาแล้ว แล้ว เค พี ขี่จักรยานไม่ค่อยเป็น เป็นมดเขียวที่คว่ำตลอด
มากก็เราจะอยู่ข้างหลังตลอด
แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปวัดเสาธงทองเนาะ หรือวัดไผ่ล้อมว่าเราจำไม่ได้
เออ
สักวัดหนึ่ง
ไป
อันนี้เขามีข้าวแช่ด้วยนะ ข้าวแช่สูตรชาววัง วันนี้มันจะเงียบนิดนึงเพราะเป็นวันธรรมดา
นี่นี่ไปเป็นประกวดนางสาวเชียงใหม่ได้นะ
นี่ถือมาถือจ้องได้ถ่ายวิดีโอไปด้วยได้
ถ่าย ถ่ายวิดีโอไปได้ขี่จักรยานไปได้ทำได้ไง
เห็นว่ามันจะมีร้านแบบร้านรวงอยู่ เค พี กำลังมา อาร์ อาร์ รออยู่นานมากแล้ว ด้วยความที่ เค พี ขี่จักรยานไม่แข็ง เค พี ก็เลยเพิ่งมาถึง ด้วยสภาพที่เยินมาก เค พี เธอเชื่อหรือยังว่าที่นี่ไม่มี สตาร์บัค
โอเค
เค พี อย่าร้องไห้นะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปปั้นหม้อกัน ปา เค พี ขี่นำเราไหม เราจะได้ตามหลังเธอได้ เธอขวางทางคุณลุงเขาด้วย
อ๋อเหรอโอเคโทษทีครับคุณลุง
เพื่อนหนูขี่จักรยานไม่ค่อยไหวอะค่ะ
ไปทางไหนอ่ะอ่ะอ่ะ
ก็ต้องตรงไป นี่เครื่องปั้นดินเผา
จะไปเครื่องปั้นหม้อก่อนหรือว่าไปวัดก่อนไหม
ไปวัดก่อนละกัน เนาะ
ได้ ไป
เค พี จะนำไปไหม
เออไปก็ได้
เราอาจจะต้องต้อนหลัง เค พี ไปนิดนึง เพราะว่านางขี่จักรยานไม่ไหว ขณะนี้ เค พี กำลังจะพาพวกเราไปวัด ดู how เค พี struggling with his bicycle เราว่าเราน่าจะใกล้ถึงวัดกันแล้ว เดี๋ยวเราพาไปดู วัดไผ่ล้อม แล้วเราก็มาถึงวัดไผ่ล้อมกันแล้ว เดี๋ยว เราจะพาเข้าไปไหว้พระกันนิดหนึ่ง
และตอนนี้เราก็เราก็อยู่ในวัดไผ่ล้อมเรียบร้อยแล้วเรากำลังจะมาทำบุญหลังคากัน ตอนนี้นะครับเรากำลังส่ง อาร์ อาร์ ไปถาม เป็นนางนกต่อไปถามว่าจะมีที่ให้เราไปปั้นเครื่องปั้นดินเผาหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าเราอยากจะลองปั้นหม้อด้วยตัวเองนี่ และเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราจะมาดูกัน ที่สุดเราได้ปั้นไหมคะ
ไม่ได้ปั้นค่ะว่า
ไม่มีวาสนา
ไม่มีวาสนาคุณพี่เขาหลับอยู่แล้วพยายามไปตะโกนบอกว่าฮัลโหลมีใครอยู่ไหมคะนางก็ไม่ตื่นอยากปั้นมากทำยังไงดีอะคะคุณผู้ชมกรี๊ดอีกรอบนึงไหมคะ
ไม่เอาละ
โอเค
พอแล้วเราไม่เราไม่มีวาสนาก็ไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันเราข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นละเพราะว่าพวกเราเหนื่อยมากวันนี้เป็นวันที่เราไม่ได้ปั้นดิน อยากจะปั้นดินมากอยากจะแบบลองปั้นหม้ออยากจะเป็นตอนคือตอนแรกตั้งชื่อตอนไว้ว่า KPRR มาปั้นหม้อที่เกาะเกร็ดแต่ว่าถ้าไม่ได้ปั้นหม้อที่เกาะเกร็ดก็ไม่เป็นอย่างนั้นนะดีต้องตั้งชื่อใหม่
เออเดี๋ยวเราตั้งชื่อใหม่โอเค
เออเออ เออบ๊ายบาย How are you doing, R R? After that trip,
Very, very, very tired.
very tired and disappointing because today we didn't have any opportunity to do the pottery thing.
So,
I feel really disappointed.
but at least we got something, a lot of things for you guys, like เคพี
Yeah.
show it.
นี่เรามีนี้ด้วย
เกมวัดดวงชาชาชา
<laughs> เกมมาด้วยชาชาแล้วมีชุดนี้ด้วยจ้า
น้ำเต้าปูปลาบุหรี่ปลอมและลูกอมส้มโอ
วีดมาอยากได้อันนี้
และเราก็มีลูกโป่งวิทยาศาสตร์เป็นแผงเลย อันนี้เราจะไปใช้เมื่อไหร่ เค พี
แน่นอนว่าเราต้องเอาไปใช้เมื่อที่เราได้เจอนักศึกษา
No เจอนักศึกษาที่ไหนง่ายที่สุด
ก็เจอในคอร์สเราไง
เจอในคอร์สเรา คอร์สหน้า Move Like Jagger เจอกันแน่พร้อมของฝากอย่างนี้
จริง
รับรองถ้าเกิดใครอยากได้ อย่าลืมนะจ๊ะมาเรียนกัน โอเค
นี่นี่นี่เดี๋ยวโชว์นี้ให้ดูดีกว่า เราไม่ได้เจอนักศึกษาจริงอะถ้าเกิดไม่ได้แบบสอนอันนั้นน่ะ
เออเพราะมันจะปิดเทอมนานมากเลย เพราะฉะนั้นเราคงจะได้แจกแต่ในคอร์ส พวกคอร์สพิเศษของเรา Move Like Jagger อะไรพวกนี้เนาะ
เลิศ
เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ก็ต้องมาเรียน TOEIC Move Like Jagger
ไม่งั้นก็ต้องมาที่นี่
ใช่ แต่มาที่นี่เหนื่อยมาก
ซึ่งเหนื่อยมาก
โอเคนะ เพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราไปก่อนแล้วแหละ บ๊ายบาย